สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับ ช่องแม่กำไร Family นะครับ นะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะครับ ขึ้นมาบ้าน20หลังนะครับโอ้มา เยี่ยมมัน พ่อพายทองคำนะครับ ครับแม่บรรจันทร์นะครับ โอ้โห สมคำล่ำลือจริงๆนะครับ สวยมากเลยนะครับนี่ อันนี้ก็เป็น คุณแม่บรรจันทร์นะครับ เป็นคุณแม่บรรจันทร์นะครับนี่อยู่ฝั่งทางนี้กับ พ่อพายทองคำนะครับ รอ รอมากๆเลยนะครับนี่ รอมากๆเลยนะครับ สวยสมคำล่ำลือจริงๆนะครับนี่ ครับอยู่กับแม่ใหญ่บรรจันทร์นะครับ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นพ่อเสกนะครับ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นพ่อเสกนะครับฝั่งด้านนู้นครับ นะครับ คุณแม่บรรจันทร์ก็ ดมแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวถามคุณลุงก่อนนะครับ ทำอะไรครับคุณลุงครับ
ครับ
จะทำอะไรอีกครับนี่
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีนะครับ
ก็ทำความสะอาดครับ
จะทำความสะอาดแล้วครับ
ช่วงเย็นพอดีครับผม
ช่วงเย็น <laughs> ดึงแขนไว้ไม่ให้ไปนะครับ
เขาชอบ รักเขาชอบเขาดึงไป
ครับ ดึงไว้เลยนะครับ หวง ไว้เลยนะครับนี่
หมดไปโอ้
นี่ครับหวงไว้เลยนะครับ
รักควานรักควาน
ครับหนู
รักควานรักควาน
ครับ
ไปอันนั้นมาไปตลาดมา
ไปตลาดมานะครับ ครับ ก็เจอหน้าก็คิดถึงกันเลยนะครับ นะ
เยอะอมรักเลย
<laughs> ขี่ออมรักไอ้ที่ช่วงนี้ โอ้ หมดแดงกับไรพ่อหมดแดงเนาะ
ไปให้คนเขาที่โมนี่
กินหมงนี้ขี่หมงนี้เลย
ที่เอาไปใกล้ของ
<laughs> ธรรมดายัง อันนี้อยู่เนาะ ในกัดถอยหาหมองขี่เองดอก
เก็บบอกว่ามันดี
ครับ อันนี้ก็
มันโรยราไปหมดมันโรยลงไป เพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่เพิ่น
อันนี้ก็ย่ำคำแล้วเด้อครับนี่ กำลังทำความสะอาดอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพ่อเสกนะครับอยู่ฝั่งทางพีครับ เป็นพ่อเสกนะครับอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ นี่นะครับ คุณตาก็กำลังทำความสะอาดหลักอยู่นะครับ อยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ นะครับคุณตากำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ เป็นอย่างไรพ่อใหญ่น้ำผลไก่เศร้าหรือไป ไก่เศร้าหรอบ่น้ำผล ไก่เศร้าตัวมันหรอบ่ <laughs> สงสัยคุณตาไม่ได้ยินนะครับ นี่นะครับ ไก่เศร้าหรอบ่ครับ ไก่เศร้ายังครับ บอกว่าได้เลยครับ
ว่ามันเศร้าตอนไหนนะมันบอกไม่ได้
ครับ <laughs> บอกยังว่าไทยนะครับว่าสิเศร้าเมื่อใดนะครับ หายคนซอยครับ หายคนซอยไปใส่ครับ
นี่ละนี่ละ
<laughs> เห็ดผู้เดียว เห็ดผู้เดียวเลยนะครับ คนซอยว่ามีเลยปีนี้ <laughs> เฮ้ยเอาผู้เดียวนั่นละ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับโอ้กินสะอาดมากเลยนะครับ พ่อพายทองคำ ครับคุณแม่ใหญ่วันจันทร์นะครับ
จะไปหาความจริงแล้วนะ
<laughs>
ไปหาไอ้สิ่งที่กันนะ
ใส่ถือกินกันแล้ววะ ครับ ครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่องแม่กำไร Family ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ